ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถูกกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ความรู้สึกที่มีต่อหัวหน้าวิ และหัวหน้าที ท่านทั้งสอง ถ้าจะเปรียบ หัวหน้าวิ เหมือนคุณแม่ของหมวด หัวหน้าทีเหมือนคุณพ่อของหมวด ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับท่าน ท่านทั้งสอง เป็นหัวหน้าที่ใจดีมีเมตตา มีความสนุกสนาน เป็นที่ปรึกษา ให้กำลังใจทุกๆอย่าง และแล้ววันเกษียณก็มาถึง หนูก็ขอให้อาจารย์ทั้งสองท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ ด้วยรักและ คิดถึงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณครูที่จะเกษียณอายุราชการทั้งสองท่านนะคะ ทั้งคุณครูพนมแล้วก็คุณครูวิลาวัณย์นะคะ ท่านทั้งสองก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือน้องๆในกลุ่มสาระมาโดยตลอดนะคะ คอยให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องนะคะ ถ้าจะให้บรรยายความรู้สึกภายใน1นาทีนี้คงไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีมากมายเกินจะบรรยายนะคะ ถึงวาระที่ท่านทั้งสองจะต้อง ไปพักผ่อนแล้วนะคะ ก็คือถึงวาระที่ต้องเกษียณอายุราชการนะคะ ถึงแม้ว่า น้องๆนะคะ จะยังไม่อยากให้ ทั้งสองท่านเกษียณก็ตามนะคะ แต่ก็ต้องจำยอมนะคะ ถึงเวลาท่านก็ต้องไปพักผ่อนนะคะ ก็ขอให้ท่านทั้งสองมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของ น้องๆลูกๆหลานๆไปอีกนานๆนะคะ มีโอกาสก็แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนถามข่าว น้องๆด้วยนะคะ ว่าพากันอยู่ยังไงสบายดีไหมนะคะ แล้วก็หวังว่าจะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support น้องๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ น้องๆทุกคนก็จะไม่ลืม บุคคลทั้งสองท่านอันเป็นที่รักของเรานะคะ You are always in my mind.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาแสดงความรู้สึก นะคะ เกี่ยวกับปูชนียบุคคลของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเราทั้งสองท่าน ที่จะเกษียณอายุราชการนะคะ ในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ ในห้วงเวลาตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่ได้ ร่วมงานกันนะคะ ทั้งสองท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษา คอยดูแลให้ความช่วยเหลือ กับน้องๆทุกคนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ของเราด้วยดีเสมอมา เป็นผู้ใหญ่ที่เรารักและเคารพนะคะ ถึงวาระถึงคราวที่เกษียณอายุราชการก็ขอให้ทั้งสองท่าน ดูแลรักษาสุขภาพ และก็มีความสุขในวัยเกษียณ กลับมาเยี่ยมเยือนกลุ่มสาระเราเป็นประจำนะคะ มีอะไรก็จะติดต่อและก็ขอคำปรึกษาหารือเหมือนเดิมสำหรับคุณครูวิลาวัณย์เรารัก นะคะ ก็สโลแกนของท่านก็คือพูดนิ่มยิ้มหวานบริการเยี่ยมนะคะ เป็นผู้ที่มีจิตอาสาก็คิดถึงนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา และคุณครูพนมโพไกรหรือป๋านมนะคะ ต่อไปกลุ่มสาระเราจะไม่ได้มีป๋านมแล้วนะคะ ก็เนื้อเป็นป๋านมนี่เนื้อเป็นผู้ที่กินไก่มาเกือบตลอดทั้งชีวิต แต่ไม่เป็นโรคเกาต์เนอะก็ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ เจอกันในงานแสดงมุทิตาจิตในปีต่อๆไปของกลุ่มสาระเราเนอะ <laughs> หยอกเล่นนะคะพี่เท มีความสุขมากๆนะคะ ทั้งสองท่าน รักนะคะ รักและเคารพเสมอนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวรัตน์สายนเนื่องในโอกาสการเกษียณอายุราชการของคุณครูพนมโพไกรและคุณครูวิลาวัณย์ ลวรักษ์รู้สึกใจหายนะคะ เพราะเคยทำงานมาด้วยกัน ความผูกพัน ความรัก ความอบอุ่น ยังคงอยู่ในหัวใจและคิดถึงอยู่ตลอดเวลา คงไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลา ในการเกษียณอายุราชการก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณครูทุกท่านจะต้องมีวันนี้วันที่เราจะต้องมาถึง ด้วยความดีที่อบรมและสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคม ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูพนมโพไกรหรือป๋านมของครูเยา และคุณครูวิลาวัณย์ ลวรักษ์หรือคุณครูสุดสวยของครูเยาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของการเกษียณอายุราชการนะคะ
ฝั่งโขงเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดง ร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดแว่ววอนอ้อนคำฮักน้ำอายเรียก ปีก็งามเพลิดเพลินลมเปิดเปินระวังวัน
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียน อาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000กว่า สอนศิษย์ให้หูการศึกษา หลังจบปริญญาจากวิไลครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการ เป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจาก อาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บู นอชีวิตครูไว้ เกษียณ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางจอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู